ฮะ หนูทำอะไร
อันนี้เรียกขา
ใช่เหรอลูก
อันนี้ยูเทิร์น
อ๋อยูเทิร์นเหรอเครื่องหมายยูเทิร์นเหรอ
อันนี้เลี้ยวซ้าย
อันนี้ อ๋อนี่เลี้ยวซ้ายแล้วอะไรอีกลูก
อันนี้เลี้ยวขวา
อันนี้เลี้ยวขวาโอ้
ต้นไป
ตรงไป อันนี้อะไร
อันเป็นวนเวียน
อันนี้วงเวียนโอ้โห
วนเวียนวนบาน
หืม
วนเวียนวนบาน
วนเวียนวงเวียนโรงพยาบาลคืออะไร งง
หมดแล้ว
หืม
บายบาย
บายบายแล้วเหรอ คุยกันก่อน คุยกันก่อนสิครับ อาอูชื่อเด็กชายอะไรลูก
หมดแล้วบายบาย
นุ้ย อาอูชื่อเด็กชายอะไร
ตาลุดิ
จารุวิทย์นามสกุล
คนไทย
เอี่ยมพรชัยแล้วน้องอะลูก
ตาลุวัฒน์เอี่ยมพรชัย
โอ้เก่งนะเนี่ย แล้วบ้านอูอยู่ที่ไหนอะ หืม
อยู่ที่บ้านป้า
บ้านป่า รู้ละอยู่แถวไหนอะเขาเรียกว่าที่ไหนอะ
กรุงเทพ
กรุงเทพว้า กว้างเกินไปไหมแล้วบ้านยายอยู่ไหน
อยู่ บ้าน
ฮะ
สระแก้ว
สระแก้วโอ้อยู่ทิศอะไรบ้านยาย
ตะวันออก
ทิศตะวันออกทิศมีกี่ทิศอะลูก ทิศมีกี่ทิศอะลูก หืม ทิศมีกี่ทิศครับ
พี่ถอนทิศ
มีสองทิศทิศอะไรมั่งใช่เหรอ ตอบใหม่ก็ได้นะทิศมีกี่ทิศลูก
เลนิน
หืม
เลนิน
อ๋อ raining